ลืมเกวียนบ้านนอกระวังนะจะบังกอกจะหลอกพานางเร่ขายในครับในบาโรงน้ำชาแดงดามากมายล้วนแต่ปีกเงินปีกทองและปีกลายกว่าจะรู้ตัวก็สายไม่พ้นควายต้องเลียน้ำตาเลี้ยวมองดูควาย
นี่แหละค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมร้องตามได้อยู่ที่บ้านแล้วนะ ขี่เก๋งอย่าลืมเกวียนนะคะ แฟนเพลงยุคเก่าไม่มีใครไม่รู้จักเพลงนี้แน่นอนของคุณอาภูมินทร์อินทพันธ์ค่ะ เพราะโด่งดังจนเป็นตำนานเกิดเพลงแก้ตามมาอย่างไวเลย ขี่เก๋งไม่ลืมเกวียนนะคะ แต่สิ่งที่หลายคนแทบไม่รู้มาก่อนก็คือจริงๆแล้วคุณอาภูมินทร์อินทพันธ์นี่แหละค่ะ คือคนเดียวกับมนเมืองราชเจ้าของเพลงสบตาต้องใจ แถมไม่พอมีอีกฉายาอีก
มีอีกฉายาหนึ่งครับก็คือหนุ่มเมืองกรุงก็คือคนเดียวกันอีกทำไมคนเดียวหลายชื่อนะ
คนเดียว3ชื่อแล้วนะคะ ฟังแล้วก็งงๆว่าเอ๊ะทำไมคุณอาเขาชื่อเยอะจัง และแต่ละชื่อเนี่ยก็มีเพลงดังด้วยนะ แต่ว่าทำไมชื่อเยอะแล้วใครเปลี่ยนใครตั้งให้รอเฉลยในรายการกันค่ะ ไม่ว่าจะชื่อไหนก็คนคนเดียวกับที่คุณผู้ชมเห็นในรูปตอนนี้นะคะ คนเดียวกับที่แฟนๆบอกคิดถึงเหลือเกิน เพราะหายหน้าหายตาไปนานเป็น10ปี รอบนี้สารพันลั่นทุ่งบางเขนตามตัวมาได้จากจังหวัดร้อยเอ็ดเลยคุณผู้ชม ซึ่งก่อนหน้านี้คุณอาภูมินทร์ไปอยู่ที่นั่นค่ะ ดูแลคุณแม่ ซึ่งท่านเนี่ยป่วยหนัก แต่ว่าท่านก็จากไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลยกลับมาที่กรุงเทพพอดีคุณอาบอกว่ารออยู่เหมือนกันรายการไม่โทรหาอาสักกะทีนะคะ เฝ้าโทรศัพท์อยู่ เพราะว่าติดตามตลอดเลย ครั้งนี้ก็เลยสมใจคุณอาได้มาส่วนแฟนคลับก็ได้ฟังแล้วค่ะ
ครับตอนนี้ก็ เปิดร้านขายของครับร้านขายน้ำผลไม้จะเป็นพวกน้ำกระเจี๊ยบ น้ำลำไย น้ำหลายๆอย่างนะครับครับที่เทคโนพระจอมเกล้าก็เวลาจะไปร้องเพลงก็ จะมักจะไปกลางคืน ถ้าจะเผื่อไปกลางวันก็ต้องเป็นเสาร์อาทิตย์ โจจะป้าทำบุญไกนาจังหาจริงเจ้า
เดิมทีนะคะ หลายเพลงดังของอาภูมินทร์เนี่ยมักจะมีนักร้องหญิงรุ่นพี่ร้องแก้ด้วยเสมอค่ะ ดังๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีทั้งคุณแรมเรนู คุณเตือนใจบุญพระรักษา แล้วก็โดยเฉพาะคุณบุปผาสายชนนี่กับเพลงดังขี่เก๋งไม่ลืมเกวียนนะคะ รอบนี้คุยกันว่าเอ๊ะจะหาใครนะที่เสียงละไม้คล้ายนะคะทั้ง3ท่านครูสุรินทร์บอกว่าต้องแม่กิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์เลยนะคะ มาร้องเพลงแก้แทน ซึ่งแม่กิ่งดาวบอกว่าจำได้แม่นค่ะ บรรยากาศยุคนั้นคุณอาภูมินทร์เนี่ยดังขนาดไหน แถมเคยเจอกันมาอยู่ก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะ จะเป็นยังไงรอฟังเมาส์กัน วันเสาร์สารพันลั่นทุ่งบางเขนบ่าย 3 โมงค่ะ
หาเงินมาไถนาที่สาบาน ถึงนวลไกลนา สัญญายังจำไม่เคยเพลียงพล้ำลงคำมวลหมู่ปราณแม้นดวงเงินพอไม่รออยู่นาน9 เดือนพ้น ผ่าน